นี่ก็เล่าให้ฟังว่า มีพระเถระรูปหนึ่ง เป็นหลวงปู่ ตอนนั้นไปอินเดีย แล้วก็กับท่านแล้วพระอาจารย์ก็ได้อุปถาก อยู่กับท่านสิบแปดวันอยู่กับท่านยี่สิบวัน อุปถากท่านอยู่ยี่สิบวัน ท่าน ท่านก็บอกว่า เอ่อ เวลาตั้งแต่ ประมาณห้าทุ่มเป็นต้นไปเนี่ย ท่านบอกว่าเทวดามาหาท่านทุกคืนแล้วมากันเยอะมาก พอฟังเนี้ยพระอาจารย์ก็ อืมทำไม คือคือ คำว่าเข้าใจคำว่าไม่เชื่อไหม เอ๊ะทำไมพระเถระพูดแบบนี้ รู้สึกไม่สบายใจแล้วท่านเป็นพระเกจิอ่ะ เราก็ยิ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร เราท่านถือว่าท่านเป็นพระเถระเป็นหลวงปู่แล้วก็อุปถากไปเรื่อยๆก็ต้องดูแลท่านตลอดต้องไปหิ้วน้ำอุ่น มาดูแลเช็ดตัวให้ท่านอะไรต่างแล้วท่านป่วยด้วยไง ท่านป่วยท่านเอาไอ้ตัว ถุงอุจจาระถุงอะไรนะไว้ข้างนอกใส่ใจด้วย นั่นแหละแต่ท่านอยากจะไปอินเดียสักครั้ง แต่คนศรัทธาท่านเยอะจริงๆตอนนั้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีนั้นเป็นการไปครั้งแรกของพระอาจารย์ แล้วเขาไปทำพิธีพุทธาภิเษกกัน ที่นี่เนี่ยกุฏิของพระพุทธเจ้าเชตวัน อาจารย์บวช ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ต้องไปนั่งพิธีพุทธาภิเษกกับเขาคิดดู ตอนนั้นน่ะเขาทำปลุกเสก หลวงพ่อรอดวัดวัดวัดมหาวันเนี่ย รุ่น รุ่นต่างประเทศรุ่นแรกดังมากรุ่นนั้นน่ะ เออวิถีชีวิตเขาจะผลักดันให้เป็นสายเกจิอยู่เรื่อยพระอาจารย์ก็ ไปเราอยากจะไปอินเดียแต่ไปกับคณะเขาไง เขาก็เลยต้องไปอุปถากเราเป็นพระเด็กกว่าเขา เด็กตอนนั้นพระอาจารย์ก็พรรษาสิบแล้วสิบกว่าสิบเอ็ดสิบสองแล้ว นอกนั้นน่ะโหไม่ต้องพูดถึงเป็นระดับ พรรษาเกินสี่สิบห้าสิบกันทั้งนั้นเลยใช่ไหม ระดับหลวงปู่กันทั้งนั้นน่ะพวกสายขลัง สาย ระดับ แล้วก็จบสูงๆกันทั้งนั้นพระยุคนั้นน่ะเป็นหลวงปู่เราก็ไม่รู้ท่านมาเรียนทีนี้พระอาจารย์ก็ รู้สึกไม่สบายใจครับ เวลานั่งหรืออยู่ในห้องกับท่านก็เลยพูดว่าหลวงปู่ ทำไมหลวงปู่เนี่ย ไม่สอนธรรมะ ไปกราบท่าน หลวงปู่ไม่สอนธรรมะพวกผมก็เหนื่อยทีเนี่ย หลวงปู่มาสอนแบบนี้แล้วผมก็เหนื่อย เพราะงั้น ทำไมหลวงปู่ไม่สอนธรรมะให้เขาประพฤติปฏิบัติหลวงปู่มานั่งปลุกเสกอย่างนี้ทำไมเนี่ย กราบขอขอขอเข้ามาท่าน ท่านก็เอามือลูบหัว บอกเออ บอกเองบวชไปนานๆนี่ก็จะรู้ บอกหลวงปู่หลวงปู่พูดไม่โอเคเลยอ่ะ ไอ้บวชไปนานๆก็รู้เนี่ย ผมก็เหนื่อยที่ผมศึกษามาตอนไฟมันแรงเรียนจบใหม่ๆกำลังโหเลือดฉุบฉีดเต็มไปหมด อะไรผิดไม่ได้เลย โอ้ยาโทพวกเราเห็นพระอาจารย์ในยุคนั้นโอ้โหตาแข็งโป๊ก กราบแต่ก็ต้องทำข้อวัดใช่ไหมตามพระวินัยแต่โอ้โห คือคือรู้สึกหงุดหงิด ตอนนั้นหงุดหงิด แล้วมานั่งนึกว่าเอ๊ะ แล้วก็อธิบายใหญ่อธิบายพระไตรปิฎกให้ให้หลวงปู่ฟังถวายท่านปบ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  ถวายก็อธิบายท่านก็ยิ้มยิ้ม ท่านก็พยักหน้า ก็อยู่กับท่านอย่างเงี้ยท่านก็เออบอกที่ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่าน หลวงปู่เนี่ย เห็นเทวดามาตั้งแต่เด็ก ว่างั้น คือเห็นเนี่ยเขาอื่นไม่เห็นแต่หลวงปู่เห็นเนี่ย พูดอะไรเนี่ย คือไม่เชื่อไม่ใช่ไม่เชื่อว่าไม่มีแต่หลวงปู่พูดทำไมเข้าใจใช่ไหม แล้วก็ พอนอนกับท่านเนี่ย พอประมาณเออ เออเราก็จะแยก กับท่านแล้วท่านก็พอสักพักหนึ่งเนี่ย พอประมาณดึกๆท่านก็จะลุกมาห่มผ้าห่มผ้าไตรจีวรคาดสังคติคาดเรื่องทั้งท่านเนี่ย แล้วท่านก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็ท่านก็พูดพึมพำพึมพำอยู่คนเดียวนั่นเอง แล้วพูดอะไร หลวงปู่เพี้ยนอะไรวะเนี่ย เออก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วท่านก็จะเล่าเรื่องเทวดาเรื่องอยู่อย่างนั้นแหละ ทีนี้ก็ไปไปมามาทีนี้ พอใกล้จะกลับ แล้วก็เลยถามท่านว่าเอ๊ะหลวงปู่ เอ๊ะตอนสมัยหลวงปู่ศึกษาหลวงปู่เรียนอะไรมาเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยดิ ท่านก็เลย ท่อง อัตโถอัครสัญญาโต ท่านท่องบาลีใหญ่ให้ฟังปับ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 แล้วท่านก็แปลให้ฟัง แปล พยัญชนะแต่ละตัวมายังไง แล้วก็ตกใจเฮ้ย ไม่เจอต่อเลยเว้ยเนี่ย เอ๊ะแต่ทำไมท่านทำไมท่านไม่ไม่ไม่สอนก็ใจใช่ไหม ท่านบอกท่านบอกว่า ท่านกลับเอามาเป็นอักขระในการลงเลขลงยันอะไรท่านยังไงอีท่าไหนนี่อะไรเงี้ย แล้วต่อมาก็กลับแล้วท่านก็บอกว่าถ้าท่านกลับประเทศไทยเนี่ยให้ไปหา พระอาจารย์ก็ไม่ไปเด็ดขาด ไม่รู้จะไปทำไม ไม่ชอบอยู่แล้วจะไม่สายแบบนี้ ก็ก็พยักหน้ากับท่านไปอย่างนั้น แต่แต่ยังไงก็ไม่ไป ท่านก็บอกว่าไปท่านต้องไปหาผม ผมไม่ไป และตอนนี้ก็เลยกลับมาตอนนั้นก็มาสอนปัฏฐานกลับมาเนี่ย เริ่มมาสอนปัฏฐานที่อยากสอนปัฏฐานบ้างเลยสอนปัฏฐาน สอนอยู่ได้สักสองสามเดือนนี่เลย มีอยู่วันหนึ่งคิดถึง คิดถึงแต่ท่านอยู่อย่างนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูคิดถึงพระวะ คิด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  คิดถึงจนทนไม่ไหวอ่ะ โอ้ยไปไปหาท่านหน่อยดีกว่าก็เลยไป หารถหาลาก็นั่งรถไป ก็ถามว่าเออมาเยี่ยมท่านก็ยิ้มยิ้ม ท่านก็เลยบอกว่า วันนี้ให้นอนกับท่าน ก็บอกไม่ผมรีบจะกลับบอกไม่หรอกท่านนอนที่นี่แหละในใจเนี่ยมันคิดถึงคืออยากจะนอนกับท่าน เข้าใจไหม ใจเนี่ยอยากจะนอน แต่โอ้ทำฟอร์มว่าไม่นอนจะรีบกลับไปสอนหนังสืออะไรเงี้ย ท่านก็เลยให้นอนแล้วก็ท่านก็เลยเล่าให้ฟังท่านบอกว่า อยากเห็นเทวดาไหมท่านบอก เอาเลยแต่เนี้ย ก็บอกบอกไม่ พระอาจารย์เนี่ยไม่ต้องการอยากจะเห็นกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะ คนไหนอยากเห็นก็ช่างเพราะอาจารย์เชื่อว่ามีแต่พระอาจารย์ไม่อยากไปสัมพันธ์ ทำไมถึงไม่อยากสัมพันธ์ เหตุผลก็เพราะว่าถึงสัมพันธ์ได้เราก็รู้ไม่รอบ ถ้าเราปรารถนาอยากจะสัมพันธ์กับบุคคลเหล่านี้เราต้องพัฒนาญาณปัญญาจนสามารถรู้รอบเมื่อไหร่ ถ้ามันรู้กันเพียงแค่มาหากันแวบๆแวบๆแล้วมันก็ไม่รู้กันจริงๆเขาไม่รู้จะรู้ไปทำไมเข้าใจไหม นี่พระอาจารย์เป็นแบบนั้นถ้ารู้อะไรต้องรู้ให้จริง ถ้ารู้เพียงนิดๆหน่อยๆไม่เอา ก็เลยบอกไม่ ท่านบอกว่าไม่ท่านจะได้ หายกังขาบอกผมไม่ได้กังขาเรื่องนี้แต่ผมไม่อยากจะยุ่งเยอะ ท่านก็บอกเอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว ห้าทุ่มเป็นต้นไปเนี่ย ท่านมองอยู่ห้องนี้ก็ได้เดี๋ยวหลวงปู่จะไปอยู่ห้องนั้น เราก็บอกบอกหลวงปู่ก็ทำหลวงปู่ไปแต่ผมไม่สนใจหรอก ทีนี้ก็ พอพูดอย่างเงี้ยใจมันก็กังวลนะ ใจมันก็กังวลใช่ไหม ไปไปมาก็นอนนี่พอตอนประมาณสัก ห้าทุ่มเนี่ยท่านก็ตื่นไอ้ท่านก็ห่มผ้าท่านก็ไปนั่ง แล้วท่านก็เปิดไฟอยู่อีกห้องหนึ่งเป็นกระจกเนี่ย พระอาจารย์ก็นอนอยู่ห้องหนึ่งอดไม่ได้ที่จะดู เข้าใจไหม อดไม่ได้ที่จะดู ก็เห็นท่านพูด ท่านพูดยกมือยกไม้ท่านพูด ท่านบอกวิธีด้วยนะว่าทำยังไงจะนั่นแต่ไม่บอกพวกเราเนี่ย บอกวิธีด้วยว่าจะนั่นยังไง คือคือมันเหมือนถูกดูดเนี่ยเข้าใจไหม มันเหมือนถูกดูดปื๊ดไปที่จะจะได้ยินเสียงท่านจริงๆอย่างเงี้ยพระอาจารย์ก็ตัดทันทีเลยทีนี้ ตัดความรู้สึกตัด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 ออกตัดออกคือไม่ไม่ปล่อยใจให้มันถูก ดูดออกไป แต่ขนาดพยายามพยายามตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกมันจะถูกดูดไปให้ได้เข้าใจไหมเหมือนจะถูกดูดไปกับเรื่องนี้ โอ้โหทรมาน คือในที่สุดจริงก็ตัดได้จนได้ไม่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 พยายามอยากจะไปรู้เรื่องเหล่านี้ แล้วก็พอตอนเช้า ไปฉันเช้าท่านก็บอกว่า ทำไมไม่ไม่น้อมใจในการที่จะดูและฟัง ก็เลยบอกท่านบอกว่าผม ผมไม่อยากเล่นสายนี้ ผมไม่อยากจะยุ่งเยอะ เพราะว่า ความรู้ไม่พอ กลัวจะหนึ่งจินตนาการบ้างสองจริงบ้างเท็จบ้างมันจะปนกันแล้วผมกลัวแยกไม่ออก ขอยังไม่อยากก่อนวันใดวันหนึ่ง อัตภาพใดอัตภาพหนึ่งเนี่ยพัฒนาตนเองจนสามารถ ได้ ญาณอย่างเห็นจริงๆแล้ว โดยไม่ต้องมานั่ง รู้เดาๆคาดคะเนแบบนี้ วันนั้นจะเปิดใจเต็มที่แต่วันนี้ขอฝึกตนเองก่อน ท่านก็โอเคโอเค แล้วท่านก็ ให้พระ ให้พระมาบาทหนึ่ง เต็มบาทเลยนะ ท่านพาเข้าไปในอุโบสถเนี่ยนี่พอดีจะยกอุโบสถไงเป็นอุโบสถเก่า ท่านก็บอกเนี่ยผมเก็บไว้ให้ท่านโดยเฉพาะ ท่านเอาไปเหอะเพราะงั้นเถอะ เต็มบาทเลยครับเป็นพระสมเด็จ เต็มบาท แล้วท่านก็บอกว่า ท่านท่านคงท่านไม่ได้เจอผมผมก็ไม่ได้เจอท่าน เราก็นึกพูดอะไรเข้าใจใช่ไหม ชอบพูดแบบให้ลี้ลับอะไรเงี้ยเราก็ <laughs> ชอบพูดให้ลี้ลับพูดเหมือนรู้อนาคตแต่ไม่โอเคเลย พระอาจารย์ตอนนั้นรู้สึกไม่โอเค อะไรก็ไม่รู้พูดแบบเนี้ยว่ารู้สึกก็กราบท่านก็รู้สึกว่าหลวงปู่นี่พูดอะไร ก็เลยกลับ ก็ พออยู่มาก็แล้วท่านก็บอกไว้ บอกว่าท่าน จะไม่อยู่ บอกเดือนบอกวันไว้ พระอาจารย์ไม่เคยสนใจเลยนะ แต่มันไปจำได้ยังไงก็ไม่รู้มีอยู่วันหนึ่งก็ไปบิณฑบาตไง บิณฑบาตปุ๊บมียอมเอาไอ้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยเอามาถวาย แล้วเขาก็เขียนว่าหลวงปู่มรณะละสังขาร แล้วก็ตรงกับไอ้วันเดือนนั่นแหละ อาจารย์ โอ้โหตายแล้วงานนี้ เฮ้ยอะไรเกิดเราไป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  เนี่ย พระอาจารย์ก็เลยต้องหอบสังขารไปอีกรอบหนึ่งไปกราบขอโทษท่าน อันนี้ไม่บอกเลยว่าพระองค์ไหน ไปกราบขอโทษ ก็เลยก็เลยเล่าให้พวกเราฟังว่าเออพระที่ท่าน บางทีเรามองท่านไม่ขาดหรอก จะเป็นกลุ่มใดสายใดก็แล้วแต่ บางทีเนี่ยท่านที่ฝึกตนเองมามีอยู่ และที่ท่านบอกว่า เดี๋ยวบวชไปนานๆแล้วท่านก็รู้ แล้วมันจริง การสอนให้มนุษย์เพื่อจะรู้ธรรมะเนี่ยยากมาก สู้หาเหรียญอะไรก็เหยียดแขนโยนไปง่ายจริง ยังไงยังไงก็ให้เขาผูกใจไว้อะ ผูกใจไว้กับพระรัตนตรัยแค่นี้ก็ยากแล้ว จึงรู้สึกว่ามาแก่มาแก่ตัวจนถึงวันนี้เข้าใจนะที่ท่านบอก แต่ไม่ใช่จะทำแบบท่าน ท่านบอกไม่ต้องมาทำอย่างท่านหรอกท่านสอนไปเถอะแต่ท่านเดี๋ยวท่านจะเห็น สภาพสังคมมนุษย์ ที่ ดึงยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะว่างั้น ดึงยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกได้แค่นั้น แล้วก็ท่านต้องการบอกว่ามันมัน ภพภูมิต่างๆมันมีอยู่ที่เล่าทั้งหมดต้องการมาเชื่อมเรื่องว่าเนี่ย ในกรณีที่สถานที่เก่าแก่ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น เป็นสถานที่ไม่ใช่แต่มนุษย์อยู่เทพเทวดารักเขาก็อยู่ เขาก็รักษาพุทธศาสนา